Hello everyone ซ้ำข้าวเปียกคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อที่สามและเบิ่งเส้นเป็นแนวใดสูตรใหม่สูตรเด็ดนี่นะยังเหนียวนุ่มเด้งดึงเด้งดึงอยู่บ่อ้าย
อืม
<laughs> เอ้ยว่าซั่น สูตรใหม่สูตรเด็ดไปเลยเลยนะไปเรียนรู้ซั่นตัวอุ้ยแซ่บหลาย <laughs> ทรงผมอ้ายขึ้นเลิศแต่ละมื้อนี้ <laughs> กินแล้วนอนกินแล้วนอนทรงผมหากระตือนนอนอืมกินแล้วนอนกินแล้วนอน
มันจะใส่แป้งข้าวเหนียวนำบ่
เฮียสูตรเด็ดกันจังวะสูตรใดเด็ดเด็ดคอยจัดไปเลย
แป้งข้าวข้าวเหนียว
หลายสูตรแท้ว่าคุณนะมื้อที่สามแล้วนี่หนูฮันนี่จ๋ามื้อที่สามแล้วยังเหนียว เด้งดึงนุ่ม
แป้งข้าวเจ้า
เนี่ย
ถุงหนึ่งข้าวเหนียวถุงหนึ่งสิงคโปร์ถุงหนึ่ง
โอ้ สูตรแต่อีกสูตรอ้ายวันนี้
อืม
เดี๋ยวมื้อหน้าลอง <laughs> ลองมันทุกสูตร
หรือจะใส่เครื่องห่อก็ได้
อันเดี๋ยวแซ่บๆใส่เข้าไป
จามมันเลย
อือคุณนะ
หรือว่าจะใส่แป้งข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวแล้วก็แล้วอ่ะ
อืม อื มอืมว้าวมื้อที่สามยังเด็ดอยู่ อืมบางความเหนียว อืมอืมความเด้ง อืม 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 อืมได้เรื่อง อืม ยังเหนียวนุ่มเด้งอยู่ในปากอยู่นี่มื้อที่สามแล้ว สูตรนี้ได้เรื่อง แต่ก็เฮียนฮู้หลายๆสูตรบางความเด้งโอ้ยขาด อืม อืม อืมอืม อืม อืม ว้าว สุดยอด ได้เรื่องสูตรนี้ได้เรื่อง สูตรใดก็ได้เรื่อง <laughs> แซ่บทุกสูตร แซ่บทุกสูตรเลยหนูอืม อื
เบิ่งตู้เย็นตัวนี้เด้อข้าง
ม อืม ครับ ครบสูตรข้าวเปียกขาหมู มีหมูกรอบใช้พร้อม อืม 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 กินได้ทุกมื้อเลยเนาะอันนี้เนาะเลิศเลิศเนาะอันนี้เนาะสบาย บางทางห้านเปิด <laughs> เห็นช่องพอมพอแล้วอยากมา